สวัสดีครับ พชร JO2 พชรเลื่อมตา หรือเพชรพัชระ ก็คือ คนเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาทำผัดผักกาดขาว ปกติผมใส่หมู แต่วันนี้หมูไม่มี ผมเลยใส่แค่ไข่นะครับ อันนี้ผัดแค่ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากครับ เพราะว่าผมจะเอาไปกินเป็น แกล้มน้ำพริก น้ำปลาร้าที่ผม ตำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าน้ำพริกนี่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่า EP ก่อนผมก็ได้ถ่ายไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะทำแค่นี้ด้วยความรวดเร็ว นะครับ ใส่ไข่2 ฟอง นะครับ แล้วก็ ผมต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยความอร่อย ของผมนะ พร้อมแกงแกะพะโล้ครับ